ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบไอ้บ้าไม่ใช่สามเอ็ด
ไม่ใช่เหรอ
สามสอง
นี่ไงไหนไหนไหน
สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก ยังก็ยังอยู่ข้างในเหมือนเดิมสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ
สองครั้ง
สี่เอ็ด
เสียบลงสองอัน
สี่สอง สี่สาม
มันก็ไม่ไหว
สี่สี่
มันก็ไม่ไหวสิ
สี่ห้า
ไม่ไหวเหมือนเดิม
สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ
อ๋อ นี่ไง
สิบ
หนึ่งครั้งแล้วหนึ่งครั้ง
เก้า
สองครั้ง
แปด เจ็ด
เอาสองครั้ง
หก
ให้เป็นตัววายเหมือนเดิม
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์งั้นกูอยู่เหมือนเดิม
เอายังไงพี่ขยับ